เจ้าสวดมนต์แต่นินทาเจ้าทำทานแต่เอาเปรียบเจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคนเจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำเจ้ามีมิตรแท้แต่เจ้าไม่แท้เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียงเจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งบันเจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่ เจ้างดเนื้อสัตว์แต่ขมเหงเพื่อนมนุษย์ลูกเอ๋ยเจ้าหาตัวเองไม่เจอแต่กรรมหาเจ้าเจอ